เซเว่น อีเลฟเว่นเดินหน้าหนุนคนไทยฝ่าวิกฤตโควิด-19 ช่วยลดค่าครองชีพ ส่งสินค้าลดพิเศษถึง 73% บริษัท ซีพี ออลล์ จำกัดมหาชน ผู้บริหารเซเว่น อีเลฟเว่นและเซเว่น เดลิเวอรี่ เดินหน้าช่วยพี่น้องคนไทยลดค่าใช้จ่ายเต็มกำลัง จัดแคมเปญเซเว่น อีเลฟเว่นร่วมด้วยช่วยค่าครองชีพต่อเนื่อง ภายใต้โครงการ คนไทยไม่ทิ้งกันลดราคาสินค้าอุปโภคบริโภคสูงสุด 73% สู้ภัยโควิด-19 ระลอกใหม่ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 23 มิถุนายน 2564 พร้อมเสริมทัพเซเว่น เดลิเวอรี่ส่งปลอดภัยถึงบ้าน จากสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด-19 ระลอกใหม่ ส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของคนไทยเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะด้านค่าครองชีพ ซีพี ออลล์ ตระหนักถึงความสำคัญดังกล่าว จึงจัดแคมเปญเซเว่น อีเลฟเว่นร่วมด้วยช่วยค่าครองชีพขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อช่วยบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายในการดำรงชีวิตประจำวันของพี่น้องคนไทยที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด-19 โดยบริษัทได้คัดเลือกสินค้าขายดีและได้รับความนิยมในช่วงสถานการณ์โควิด-19 เป็นสินค้าทั้งของกินของใช้ที่ตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค และมีความจำเป็นต่อการใช้ในชีวิตประจำวันจำนวนกว่า 1,200 รายการ มาจัดโปรโมชั่นพิเศษอาทิ สินค้าของกินของใช้ลดสูงสุด 50% ข้าวกล่องแช่แข็งพร้อมรับประทาน แบรนด์ Easy Go จำนวน 8 เมนู ลดราคาเหลือเพียงกล่องละ 25 บาท ได้แก่ ข้าวไข่เจียวทรงเครื่อง มักกะโรนีชีส และไส้กรอก มักกะโรนีไก่ ข้าวราบไก่ ข้าวกะเพรามังสวิรัติ ข้าวผัดเผ็ดหน่อไม้ไก่ ข้าวผัดกะเพราขี้เมาไก่ ข้าวไก่กระเทียม พิเศษสำหรับลูกค้าที่ซื้อครบ 4 กล่อง และสั่งผ่านบริการเซเว่น เดลิเวอรี่ ยังจะได้รับส่วนลดเพิ่มอีก 5 บาท เหลือเพียง 4 กล่อง 95 บาท สำหรับออลออนไลน์ ห้างใกล้บ้าน ได้ขนขบวนสินค้าราคาพิเศษหลากหลายประเภท มาร่วมด้วยช่วยค่าครองชีพอาทิ รวมสินค้า Mid Year Sale ลดสูงสุด 73% ได้แก่ เครื่องใช้ไฟฟ้า อุปกรณ์ทำความสะอาด เครื่องครัวเป็นต้น ซีพี ออลล์ มีความมุ่งมั่นที่จะเป็นส่วนหนึ่ง ในการร่วมด้วยช่วยลดค่าครองชีพให้กับพี่น้องคนไทย ในทุกชุมชน เพื่อเดินเคียงข้างผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกัน และร้านเซเว่น อีเลฟเว่นทั่วประเทศให้ความสำคัญกับการคุมเข้มมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 เพื่อสุขภาพอนามัยของพนักงานและลูกค้าที่มาใช้บริการอย่างดีที่สุด
ก็ที่ประทับใจสุดๆก็คือว่าของมีคุณภาพอะค่ะ มีการเช็คสต็อกตลอดว่าไหนหมดอายุหรืออะไรก็จะเป็นมาตรฐานตัวนี้ค่ะ ที่ชอบ แล้วก็บริการด้านอื่นก็โอเคค่ะ ค่ะก็สินค้าราคามาตรฐานค่ะ
ก็อร่อยดีรสชาติใช้ได้ หมดกล่องนี้ก็อิ่มจ้ะขอบคุณเซเว่นนะจ๊ะ ที่บริษัทที่ลดราคาแล้วก็หนึ่งอิ่มจ้ะ
คุณเซเว่นค่ะ ข้าวกล่อง25โครงการข้าวกล่อง25ก็กินได้ อร่อยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ